Yeah ตำแหน่งเด็กฝึกรัก อาจยังไม่เก่งนัก
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย โอเคเดี๋ยวเข้ามาแล้วถอดรองเท้าแล้วก็เอาของไปวางไว้ตรงนู้นนะ เข้ามาเลยครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้มาครับเดี๋ยวผมช่วย
ขอบคุณครับ โอ้ กว่าผมจะจัดห้องเสร็จเนี่ย หลังผมเสียก่อนแน่เลย
ไม่ต้องห่วงนะ ผมยังมีกำลังเสริมมาช่วยอีก
แตนแตนมาแล้วครับ อุ้ยสวัสดีเพื่อน โอ้ บ้านครูแทนสวยเหมือนกันนะครับเนี่ย
นี่ครูหลอกให้เด็กมาช่วยงานครูเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
เออ
เกียบเลย
ครูไม่ได้หลอกนะเดี๋ยวเดี๋ยวครูเลี้ยงข้าวจริง
งั้นผมสั่งเลย อันไหนดีเพื่อนนี่โอ้โห
ๆโอ้ ชาบูชาบู
ชาบู
ไม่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 อันอันนี้ร้านร้านร้านนี้มันมันแพงอ่ะ
เซ็ตละสองพันแปด ทำไมเอาไม่ได้โหแจ่วฮ้อหนอ
เอาอันนี้อันนี้ดีกว่า
ช่วยหมุนดิ
กูช่วยจับอยู่
มึงไม่ต้องจับมึงหมุน
กูหมุนเร็วกว่ามึงอีก
มันได้ไหมนะ
กูเป็นช่างมาก่อน
ช่างอะไร
กินไม่ทันอ่ะ <laughs> เออไอเฟอร์ กูไปสมัครเป็นเดือนคณะดีไหม
บอกแล้วไงมึงสอบให้ติดก่อนมึงค่อยคิดเรื่องอื่น
ก็นี่กูกำลัง manifest อยู่นี่ไง ทั้งจักรวาลเลยนะเว้ย
น่ารักมาก ไม่ใช่อ่ะ
ผิดด้านแล้ว
นี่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 
น่ารักอะ
มอด ขอเทปกาวหน่อย โอเค
โหนี่คุณยังเก็บไว้เหรอ
ของผมนี่ทิ้งไปหมดแล้วเนี่ย เก็บไว้แต่ของที่จำเป็น
ก็งานรับปริญญาครั้งเดียวอ่ะ เก็บไว้เป็นความทรงจำ อดีตอันรุ่งโรจน์ จริงๆแล้ว เราน่าจะเจอกันเร็วกว่านี้นะ จะได้มีโมเมนต์จีบกันตอนมหาลัย
เจอกันตอนเนี้ยดีแล้ว เกิดคุณเจอผมตอนนั้นน่ะ คุณอาจจะไม่ชอบผมก็ได้
ไม่หรอกครับ ถึงยังไง
ผมก็ยังจะชอบคุณอยู่ดีอะ
โอ้เก็บของเก็บของ
ใครเริ่มล่ะ
เราเลยอยากให้มึงดิ ระวังด้วย ไหน ทำให้เนี่ย
เดี๋ยวต้องอยู่ ฮะมือต้องอยู่ตรงนี้
ก็ได้นะ
หรอ มันใส่ไม่ได้นะ
ไหน
ได้อยู่ ได้เหมือนกันโอ้โหลอยขนาดนี้ นี่ใส่เมื่อไหร่
ทำให้เนี่ย
ของขวัญเล็กๆน้อยๆยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ต้นพลูด่างค่ะ วางไว้บนโต๊ะทำงาน งานจะได้ราบรื่นมีความก้าวหน้า
ขอบคุณครับ
กลิ่นนี้หอมนะคะ ช่วยให้หลับสบายค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ ห้องน่าอยู่มากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะครูนัทครูแทน
คุณป่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ของขวัญขึ้นบ้านใหม่ค่ะ เอามาเผื่อดื่มกันวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
Congratulations เรื่อยๆเฮงๆนะคะคุณนัทคุณแทน
อาหารเยอะมาก เดี๋ยวชิมค่ะ มาเลยค่ะชมกันเร็ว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 
เออ ทำไมคนถึงมาเยอะขนาดนี้อ่ะคือเราทำอะไรผิดหรือเปล่าหรือว่าเราควรจะไล่เขากลับไปดีอ่ะ
ก็คุณนั่นแหละ มารยาทดีเกิน ใครถามก็ชวนมาหมด
ก็มัน
หรือไม่จริง
สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ขอแสดงความยินดีกับครูนัทครูแทนด้วยนะคะ ท่านผอมาไม่ได้ แต่ฝากของขวัญมาให้แทนค่ะ ครูป่านสวัสดีค่ะ
เอาไปนุนนี่
ใช่เยอะด้วยเนาะมาซิมเออใช่ใช่ต้องลอง
ไม่เป็นไรหรอก เขาก็แค่มาแสดงความยินดีอ่ะ
อืม ดีสิ จะได้มีคนช่วยจัดบ้านด้วย เนาะ
อืม
You light up my life. Yeah, yeah, yeah. You light up my life. Yeah, yeah, yeah. You make it easy. Loving you. You light up my life.
ฮัลโหล ได้ยินเสียงเราไหม คิม คิม ออกมาทำไม เราต้องซ้อมวิดีโอคอลกันไง
เรารู้นะว่าม่อนกังวลเรื่องของเราในอนาคตอะ แต่แทนที่เราจะคิดมากเรื่องตอนนั้น เรามีความสุขอยู่ด้วยกันตอนนี้ดีกว่าไหม
เราจะโอเคกันจริงๆใช่ไหมคิม
เราเชื่อว่ามันจะโอเค เราจะทำให้ทุกอย่างมันโอเคเอง
รู้ไหม เราลองถามหลายคนแล้ว ส่วนมาก long distance relationship มันไม่รอดกันเลยนะ
แต่ก็มีที่ไปกันรอดใช่ไหมล่ะ
หมายถึงเราจะเป็นคนส่วนน้อยเหรอ
จะส่วนน้อยหรือส่วนมากเราไม่รู้หรอกนะ แต่ที่แน่ๆ เราจะไม่ปล่อยมือม่อนเด็ดขาด ถึงจะไกลกันแค่ไหนก็เถอะ กรุงเทพกับเชียงใหม่ก็แค่หน้าปากซอยแหละ
ตั๋วเครื่องบินถูกๆก็มีนะ
รถไฟความเร็วสูงก็กำลังจะสร้าง
ไม่มีที่ไหนไกลเกินสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรอก ถึงมันจะกระตุกก็เหอะ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย ร้ายนะเนี่ย
อย่างน้อยเราก็มีเวลาอยู่ตอนนี้ใช่ไหม
อืม เหลือเวลาอีกตั้งเยอะ
พูดแล้วนะ
กิตครับ บ่ายแล้วนะลูก ทำไมยังไม่ลงไปข้างล่างอีกอะครับหืมไม่สบายเปล่าเราอะ
เปล่าครับ
แล้วทำไมซึมอย่างเงี้ย
ถ้าผมไม่อยากไปเรียนอเมริกาแล้ว พ่อกับแม่จะเสียใจไหมครับ
กิตไม่อยากไปแล้วเหรอครับ
พ่อกับแม่อยากให้ผมไป เพื่อที่พ่อกับแม่จะได้มีเรื่องภูมิใจในตัวผมบ้างใช่ไหม
กิตครับ กิตรู้ไหมว่าวันแรกที่กิตเกิดมา พ่อกับแม่เราคุยกันนะ ว่าเราคาดหวังอะไรในตัวลูกบ้าง เราคุยกันว่าเราหวังแค่ให้ลูกอะมีสุขภาพที่แข็งแรง เราก็โตขึ้นไปเป็นคนที่มีความสุข แต่แม่ก็ยังหวังอีกนิดนึงนะ แม่หวังว่าลูกจะเป็นคนที่จิตใจดี แล้วก็มีความรักให้กับคนอื่น แล้วก็ตัวเอง แล้วลูกรู้ไหม แม่สมหวังในตัวลูกทุกข้อเลย เพราะฉะนั้นลูกไม่ต้องทำอะไรมากไปกว่านี้แล้ว
กิจไม่มาเหรอ
ไม่มาหรอกครับ
ทะเลาะกันเหรอ
ประมาณนั้นมั้งครับ ผมรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอ เหมือนว่าผมเป็นตัวถ่วงในชีวิตของกิจอะครับ บางทีถ้ากิจไม่มีผมอยู่ก็อาจจะดีกว่าก็ได้
เชน เชนคิดแบบนี้อีกแล้วนะ คิดว่าตัวเองไม่เหมาะสมอย่างนั้นอย่างนี้
ก็มันจริงนี่ครับ คุณไม่เข้าใจผมหรอก
แล้วทำไมครูจะไม่เข้าใจ ครูก็เคยคิดว่าครูไม่เหมาะสมกับแฟนครูเหมือนกัน เขาทั้ง perfect ส่วนครูนะ ไม่ได้เรื่องอะไรเลยสักอย่าง
แล้วครูทำไงอะครับ
ก็ไม่ทำไงอ่ะ เพราะสุดท้ายแล้วครูนัทอ่ะ เขาไม่ได้มองเรื่องพวกนี้เลยด้วยซ้ำ
เชน
เชนควรจะเชื่อได้แล้วว่าตัวเองมีคุณค่าและดีพอ ดีพอที่จะได้รับอะไรดีๆอ่ะ ครูเชื่อนะ ว่าเชนดีพอ ที่กิจจะทำทุกอย่างเพื่อที่ไม่ให้เสียเชนไป เชนก็ควรจะเชื่อแบบนั้นได้แล้วเหมือนกัน
เฮ้ยเชนเกิดอะไรขึ้นอ่ะมึงจะไปไหน
ทำไมมึงอยู่ตรงนี้เนี่ย
กูลงไปหามึงที่บ้านครูแทนไง
กูนึกว่ามึงอยู่บ้านของมึง
เอ้า ที่มึงเคยถามกูอะ ว่ากูจะโทษมึงไหม ถ้ากูเลือกจะอยู่ที่นี่ต่ออะ กูจะบอกให้มึงมั่นใจไว้เลยนะเว้ย ว่ากูไม่มีวันโทษมึง กูไม่รู้หรอกนะ ว่าอนาคตกูจะเป็นยังไงอะ แต่ว่าตอนเนี้ย กูอยากอยู่ที่นี่ กับมึง
นี่มึงชอบกูขนาดนี้เลยเหรอ
เออ ขนาดนั้นแหละ
I hope I'm not coming on too strong, but you feel like family to me, to me. Oh, yeah, you feel like family, feel like family. Oh, yeah, you feel like family to me.
ของขวัญแล้วอ่ะ หลับตาก่อน ลืมตาได้ละ Happy Valentine
มึงซื้อให้แมวกูเหรอ
เออ